สิบ วันแห่งความหวังครับที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหมู่แฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์ถูกทำลายล้างลงอย่างสิ้นเชิงใน เก้าสิบ นาทีที่ซิตี้กราวด์ความพ่ายแพ้ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลการแข่งขันที่เลวร้ายเท่านั้นนะครับแต่เป็นการรวมทุกปัญหาของสเปอร์ในยุคของโทมัสแฟรงค์เอาไว้ครบถ้วนทั้งแท็กติกความมั่นใจสภาพจิตใจและโครงสร้างทีมที่ยังหาคำตอบไม่เจอหลังจากชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดครับและฟอร์มที่ดูดีขึ้นในเกมยุโรปเนี่ยหลายคนเริ่มเชื่อว่าสเปอร์กำลังจะกลับมาคืนฟอร์มได้สำเร็จแต่ทว่าครับความเชื่อมั่นนั้นอยู่ได้เพียงไม่นานเกมกับฟอเรสต์เนี่ยกลายเป็นการดึงสเปอร์กลับเข้าสู่ความจริงอันโหดร้ายว่าปัญหาสะสมตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยมันยังคงอยู่และยังไม่ถูกแก้ไขอย่างแท้จริงเกิดอะไรขึ้นบ้างที่สนามซิตี้กราวด์เราพาแฟนๆขอบสนามไปเจาะลึกกันในเกมนี้ครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง
สัญญาเริ่มเกมดังขึ้นครับสเปอร์เนี่ยคือทีมที่เป็นรองในทุกมิติจังหวะการเล่นช้ากว่าความดุดันน้อยกว่าและดูเหมือนว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะไม่พร้อมรับมือกับการเยือนที่หนักหน่วงฟอเรสต์นะครับกดดันสูงเล่นในความมั่นใจและบีบให้สเปอร์เนี่ยตัดสินใจพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเชิงตัวเลขนะครับนี่คือหนึ่งในเกมรุกที่แห้งแล้งที่สุดของสเปอร์ในฤดูกาลนี้พวกเขานะครับมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอดทั้งเกมและเป็นการยิงไกลจากอาชีเกในครึ่งแรกหลังจากนั้นนะครับจอห์นวิกตอร์เนี่ยผู้รักษาประตูของฟอเรสต์แทบไม่ได้มีงานอะไรให้ทำอีกเลยครับสเปอร์เนี่ยครองบอลเยอะก็จริงนะครับแต่เป็นการครองบอลที่ไร้ความหมายบอลถูกส่งวนไปมาจากซ้ายไปขวากับหลังบ้างแล้วก็จบลงด้วยการเปิดจากริมเส้นสายแนวรับฟอเรสต์ที่ยืนตำแหน่งกันอย่างเป็นระเบียบและพร้อมโหม่งสกัดทุกจังหวะภาพนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดมันคือฟุตบอลทรงเกือกม้าที่แฟนบอลสเปอร์เนี่ยคุ้นเคยดีในช่วงต้นฤดูกาลการครองบอลนอกกรอบเขตโทษโดยไม่มีการเจาะเข้าไปในพื้นที่ไม่มีการวิ่งสอดที่ชัดเจนและไม่มี pattern การเข้าทำที่สามารถสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับคู่แข่งได้เมื่อเจอทีมที่ตั้งรับเป็นระบบสเปอร์ของแฟรงค์นะครับยังดูเหมือนเป็นทีมที่ไม่มีแผนสองไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดบอลแบบหวังผลจากความผิดพลาดของคู่แข่งซึ่งมันยิ่งน่ากังวลขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเมื่อย้อนกลับไปฟังคำพูดของโทมัสแฟรงค์ก่อนเกมเขาคาดหวังว่าจะเห็นทีมของเขาเนี่ยเล่นแบบเดินหน้าเข้าใส่เล่นดุดันกล้าตัดสินใจและเน้นเกมรุกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามนะครับกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงสเปอร์นะครับเล่นด้วยจังหวะที่เชื่องช้าขาดความใจกล้าในการเล่นบอลทะลุช่องและดูเหมือนเป็นทีมที่ลังเลทุกครั้งเมื่อบอลเข้าใกล้พื้นที่สุดท้ายนักเตะที่ถูกพูดถึงในเชิงบวกก่อนเกมนะครับอย่างโมเมดคูดุสและริชาริสันเนี่ยไม่สามารถสร้าง impact ใดๆได้เลยครับคูดุสเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปในการเลี้ยงชนแนวรับสีแดงขณะที่ริชาริสันครับถูกเบียดจนเสียบอลแทบทุกครั้งที่พยายามพักบอลให้ทีมแม้ในช่วงที่สกอร์ตามหลังนะครับหนึ่งลูกสองลูกหรือว่าสามลูกสเปอร์ก็ยังไม่มีปฏิกิริยาที่จะสื่อถึงความกระตือรือร้นหรือความพยายามที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้เลยครับประตูแรกของฟอเรสต์ครับเกิดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอและอาชีเก เป็นจังหวะที่สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างมากกว่าสร้างความผิดพลาดส่วนบุคคล วิคาริโอครับเลือกจ่ายบอลสั้นในพื้นที่อันตราย ขณะที่เกรย์ครับรับบอลโดยไม่รู้ว่ามีซังกาเล่ไล่กดดันอยู่ด้านหลัง ผลลัพธ์คือการเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษและประตูที่ทำให้สเปอร์เสียศูนย์ตั้งแต่ต้นเกม ประตูที่สองครับเป็นลูกครอสที่กลายเป็นประตู จุดอ่อนที่ตามหลอกหลอนวิคาริโอมาตลอดฤดูกาลส่วนประตูที่สามครับคือการยิงไกลที่ไม่มีใครเข้าปิดพื้นที่ทั้งสามประตูครับเกิดจากการเล่นคนละรูปแบบ แต่มีจุดร่วมเดียวกันนั่นก็คือความไม่พร้อมและการขาดสมาธิของทีม นอกเหนือจากแท็กติกและความผิดพลาดเชิงระบบแล้วนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันคือสภาพจิตใจของนักเตะสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่อารมณ์เสียง่ายครับขาดความนิ่ง และไม่มีใครทำหน้าที่ดึงสติทีมกลับมาเปโดรปอโลครับแสดงถึงความหงุดหงิดอย่างไม่จำเป็น ทางด้านของเชสเปนเองก็แสดงอาการไม่พอใจเมื่อถูกเปลี่ยนตัวออก ขณะที่คริสเตียนโรเมโรครับซึ่งควรเป็นผู้นำในสนาม กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการโวยวายใส่ผู้ตัดสินและเข้าสกัดแบบเสี่ยงเกินเหตุ ทั้งหมดนี้นะครับทำให้สเปอร์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นทีมที่แตกกระจายเมื่อเผชิญกับแรงกดดัน ไม่มีความนิ่งไม่มีจังหวะพักเกม และไม่มีใครควบคุมอารมณ์ของทีมได้เลย เมื่อสถานการณ์เริ่มเลวร้ายครับทุกอย่างก็พังลงอย่างรวดเร็วสำหรับอาชีเกรย์ครับเกมนี้คือบทเรียนที่โหดร้ายที่สุดของฤดูกาลเด็กวัย สิบเก้า ปีได้รับโอกาสลงเล่นตัวจริงต่อเนื่องเป็นนัดที่ สาม ซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นของโทมัสแฟรงค์นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เผยให้เห็นภาระที่หนักอึ้งเกินไปสำหรับนักเตะวัยนี้ ความผิดพลาดในประตูแรกส่งผลต่อความมั่นใจของเขาอย่างเห็นได้ชัด และการถูกเปลี่ยนตัวก่อนครบชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่แฟรงค์ต้องทบทวนอีกครั้งว่าการที่ผลักดาวรุ่งเข้าสู่สถานการณ์กดดันเช่นนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่ หลังเกมนะครับโทมัสแฟรงค์เนี่ยยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่านี่คือผลงานที่แย่มาก แต่เขาก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องใช้เวลา และนี่ครับไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขได้ในระยะสั้นคำพูดของเขานะครับที่พูดไว้ว่า this is not a quick fix อาจจะเป็นความจริงในเชิงฟุตบอลนะครับแต่สำหรับสโมสรอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่เคยบ่งชี้ว่าความอดทนเป็นจุดแข็งของพวกเขามูรินโญ่นูโน่คอนเต้และแม้แต่แอนช์ปอสเตโคกูต่างคนนะครับต่างก็เคยได้รับคำว่าต้องการเวลาก่อนที่วงจรเดิมจะกลับมาซ้ำอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ที่ซิตี้กราวด์ครับจึงไม่ใช่แค่การเสีย สาม แต้ม แต่เป็นการตั้งคำถามครั้งใหญ่ต่อทิศทางของสโมสร ว่าแท้จริงและสเปอร์เนี่ยพร้อมจะอดทนเพื่อการเปลี่ยนแปลง หรือกำลังเดินเข้าสู่ลูปเดิมอีกครั้ง โปรแกรมนัดถัดไปนะครับต้องเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลจะเป็นบททดสอบสำคัญยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ในแง่ของผลการแข่งขันเท่านั้นนะครับแต่คือบทพิสูจน์ว่าสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยจะตอบสนองต่อความล้มเหลวนี้อย่างไร เพราะว่าหากภาพที่เกิดขึ้นยังคงเหมือนเดิมเนี่ยความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์อาจจะไม่ใช่จุดที่ต่ำที่สุดของฤดูกาลแต่อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความกดดันที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม แล้วแฟนๆสเปอร์เลยครับคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ตอนนี้บ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง